สวัสดีครับ เรามาดูเลขท้ายสองตัวงวดสุดท้ายของเถ้าแก่โรงน้ำดื่ม หลังถูกมาแล้ว สามสิบห้า งวดนะครับ เรามาดูกันว่างวดนี้จะเป็นเลขอะไรนะครับ สำหรับนายกฤษดาแซ่โกย วัย สี่สิบหก ปี เป็นเจ้าของโรงน้ำดื่ม ตานาคราช อยู่อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ คนที่ถูกลอตเตอรี่รัฐบาลมาแล้วติดต่อกันถึง สามสิบห้า งวดนะครับ โดยคิดว่ามาจากบุญพญานาคและหินอัญมณี โดยจะบอกเลขท้ายสองตัวเป็นงวดสุดท้ายนะครับ ซึ่งนายกฤษดาได้ยืนยันว่าเลขท้ายสองตัวที่จะออกล้านเปอร์เซ็นต์คือเลขสองศูนย์นะครับ และยังมีเลขรองคือ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า สองหนึ่ง สามเก้า เป็นเลขสองตัวนะครับ และยังมีเลขสามตัวคือ สามแปดเก้า สี่แปดเก้า ห้าแปดเก้า หกแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า ตัวเลขทั้งหมดนี้เถ้าแก่โรงน้ำดื่มเขียนให้กับคนที่รอคอยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม เป็นกำลังใจให้เราเพื่อทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ